เราเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังแสวงหาภายนอกนั้น คือสิ่งที่จะ เติมเต็มใจของเราให้บริบูรณ์ด้วยความสุข แต่พอเจอเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็ผ่านไป แถมแต่ละสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของล้วน แต่มีปัญหาอยู่ในนั้น ซึ่งจะต้องตามแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แก้ไขตรงนี้แหละ ความทุกข์ก็เกิดขึ้น แต่แก้ผ่านไปได้กับปลื้มใจโล่งใจชั่วคราว แล้วก็หาสิ่งใหม่ๆมาแก้กันใหม่อีก ชีวิตก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละจนหมดเวลาของกายมนุษย์ แล้วก็ไปตามวิบากกรรมที่กระทำไว้ในเมืองมนุษย์ ซึ่งเราไม่มีความรู้ ว่าการกระทำทางกายวาจาใจนั้นล้วนมีผล เราเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังแสวงหาภายนอกนั้น คือสิ่งที่จะ เติมเต็มใจของเราให้บริบูรณ์ด้วยความสุข แต่พอเจอเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็ผ่านไป แถมแต่ละสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของล้วน แต่มีปัญหาอยู่ในนั้น ซึ่งจะต้องตามแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แก้ไขตรงนี้แหละ ความทุกข์ก็เกิดขึ้น แต่แก้ผ่านไปได้กับปลื้มใจโล่งใจชั่วคราว แล้วก็หาสิ่งใหม่ๆมาแก้กันใหม่อีก ชีวิตก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละจนหมดเวลาของกายมนุษย์ แล้วก็ไปตามวิบากกรรมที่กระทำไว้ในเมืองมนุษย์ ซึ่งเราไม่มีความรู้ ว่าการกระทำทางกายวาจาใจนั้นล้วนมีผล เราเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังแสวงหาภายนอกนั้น คือสิ่งที่จะ เติมเต็มใจของเราให้บริบูรณ์ด้วยความสุข แต่พอเจอเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็ผ่านไป แถมแต่ละสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของล้วน แต่มีปัญหาอยู่ในนั้น ซึ่งจะต้องตามแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แก้ไขตรงนี้แหละ ความทุกข์ก็เกิดขึ้น แต่แก้ผ่านไปได้กับปลื้มใจโล่งใจชั่วคราว แล้วก็หาสิ่งใหม่ๆมาแก้กันใหม่อีก ชีวิตก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละจนหมดเวลาของกายมนุษย์ แล้วก็ไปตามวิบากกรรมที่กระทำไว้ในเมืองมนุษย์ ซึ่งเราไม่มีความรู้ ว่าการกระทำทางกายวาจาใจนั้นล้วนมีผล เราเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังแสวงหาภายนอกนั้น คือสิ่งที่จะ เติมเต็มใจของเราให้บริบูรณ์ด้วยความสุข แต่พอเจอเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็ผ่านไป แถมแต่ละสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของล้วน แต่มีปัญหาอยู่ในนั้น ซึ่งจะต้องตามแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แก้ไขตรงนี้แหละ ความทุกข์ก็เกิดขึ้น แต่แก้ผ่านไปได้กับปลื้มใจโล่งใจชั่วคราว แล้วก็หาสิ่งใหม่ๆมาแก้กันใหม่อีก ชีวิตก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละจนหมดเวลาของกายมนุษย์ แล้วก็ไปตามวิบากกรรมที่กระทำไว้ในเมืองมนุษย์ ซึ่งเราไม่มีความรู้ ว่าการกระทำทางกายวาจาใจนั้นล้วนมีผล เราเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังแสวงหาภายนอกนั้น คือสิ่งที่จะ เติมเต็มใจของเราให้บริบูรณ์ด้วยความสุข แต่พอเจอเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ประเดี๋ยวประดาวแล้วมันก็ผ่านไป แถมแต่ละสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของล้วน แต่มีปัญหาอยู่ในนั้น ซึ่งจะต้องตามแก้ไขอยู่ตลอดเวลา แก้ไขตรงนี้แหละ ความทุกข์ก็เกิดขึ้น แต่แก้ผ่านไปได้กับปลื้มใจโล่งใจชั่วคราว แล้วก็หาสิ่งใหม่ๆมาแก้กันใหม่อีก ชีวิตก็วนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้แหละจนหมดเวลาของกายมนุษย์ แล้วก็ไปตามวิบากกรรมที่กระทำไว้ในเมืองมนุษย์ ซึ่งเราไม่มีความรู้ ว่าการกระทำทางกายวาจาใจนั้นล้วนมีผล